ເປີດພາບ ເປີດກ້ອງ ເປີດມຸມມາພົບພໍ້ກັບທາງນ້ອງແຊ. ຊິເອົາໄປໃສນ້ອງນີ້ນະ?
ຝາກບ່າວບຸນ
ຝາກໃຫ້ບ່າວບຸນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ບ່າວບຸນນີ້ໄດ້ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນຫຼາຍແທ້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເປັນກົກກ້ວຍ ຈັກແມ່ນພັນຫຍັງລະບໍ່ຮູ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັນພັນມີດພັນຫຍັງນີ້ພໍຮູ້ຢູ່ເນາະ ທາງບໍ່ຊຽງກະ ເອົາ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປີດພາບເປີດກ້ອງມາພີ່ນ້ອງເນາະ ย้อนรอยคลิปเก่าພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຄລິບຂອງທາງບ່າວຍາວ Channel ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວບໍ່ຊຽງເອົາລົງຂຶ້ນໜ້າຊັອດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງຕິດຕາມຮັບຊົມເບິ່ງນຳກັນ. ບໍ່ຄິດວ່າທາງນ້ອງເພິ່ນຊິມາໄກຂະໜາດນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈຳໄດ້ວ່າຢູ່ບ້ານຫຍັງເກາະ ທີ່ເຈົ້າຕົກຊານແຫຼະ ກຳລັງໄປບ້ານພະລອງບໍ່?
ບ້ານອາລອງ.
ບ້ານອາລອງ ຂຶ້ນກັບເມືອງນອງແນ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັງຫວະນັ້ນເຮັດອີ່ຫຍັງເກາະ ເຈົ້າງົມຫອຍບໍ່ອີ່ຫຍັງ?
ໂດຍ.
ຕົກ <laughs> ກຳລັງຊິເຮັດກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ.
ໂດຍ.
ແລ້ວບັດນີ້ອັນຊານນັ້ນຫັກເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຕອນນັ້ນຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ເນາະ ຢູ່ກັບຜົວລາວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກຳລັງເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຢູ່. ເອົາ ດຽວບໍ່ຊຽງລົງ ເອົາຊັອດລົງໃຫ້ພີ່ຕິດຕາມມາ ພີ່ນ້ອງຕິດຕາມມາຊົມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າທາງບໍ່ຊຽງນີ້ກະ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ກ່ອນຈະກັບບ້ານ ພໍດີວ່າທາງນ້ອງແຊກໍວ່າຊິເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄປຢາມທາງນ້ອງນ້ອຍຂອງທາງນ້ອງຈົງ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຖືໂອກາດນີ້ກໍໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບໍ່ຊຽງກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ອ່ະ ໄປພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເດີນທາງໄປເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເທີນທາງນ້ອງຈົງ ແລ້ວກໍທາງນ້ອງແຊກໍຊິໄປນຳກັນເນາະ.
ມາຢູ່ຫ້ວຍບໍ່ນີ້? ໂອ້ ໂອ້ຍ ເປັນອັນນັ້ນບາດນີ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ ໝໍ້ລາວຈົນບຸ້ມ ເກັບມາຫ້ອຍເອົາໄດ້ບາດນີ້ ໄປຫາມາເມື່ອຍໆເນາະ ບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ໄປ ກ່ອນຊິເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ອັນທາງນ້ອງແຊ ທາງລູກເຈົ້າໄດ້ສະໄປທາງໃດ? ໄປນຳແມ່ຕູ້ບໍ່? ໂດຍ ອ່ະ ດຽວອັນຕິດໄມໃຫ້ບໍ່ຊຽງແດ່. ໂອ້ ອົບຜິວເນາະ. ແດດຮ້ອນເອົ້າພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ใช่
ก้อย
ใช่ โอ้บาทนี่ เป็นวัดอันนี้เนาะเอาบ่เป็นหยังธรรมชาติพี่น้อง เนาะเอา อยู่บ่
อยู่
โอ้ไม้แล้วนี่เนาะ คักแท้นี่เนาะเป็นลำอยู่นี่
เฮ้ย ไม่อยากเฮ็ดเฮือน
เนาะ
บ่มามีเงิน
โอ้ โอ้เดี๋ยวเอาทางน้องจงสบายดีดุ เอาทาง
เฮ้ยสบายด
อันนี้พี่น้องเอ้ย
ี
เอาลงมาก่อนลูกลงมาก่อน
กู
เอาลงมาพี่ก่อนลงมาพี่ก่อน
ว่าใช่ใช่เงินจะนอนใช่เงิน
มาคอยเด้อคอยเด้อ ใช้น้องจงลูกมาพี่ก็ได้ลูก มาบอกกันได้สิได้เดินทางมือบ้านก่อนในบ้านนี่
เออ
ปักขึ้นไปเทิงพุ่นละ
แกะไว้เอาอัน
ไปนั่นน้องแช่ขึ้นไปเทิงพุ่นละไป
มาอันตะบนเช้ามาแก
เอา โอ้ โถ กู
เนี่ย
โอ้ อันนี้มันยังสะคอกยังอันนี้เนาะมาก็น่าลืมถามแล้ว อันนี้มองไหวยังอันนี้เอ้ย
ว่าไอ้เขา
มองไหวเข่าบ่
เอ้ย
โอ้เด้อเอาสบายดีทั้งพี่น้องอีกรอบนึงเลยเด้อ เอากินดีต้อนรับสมาชิกใหม่อีกรอบนึงเนาะ
เออ
ดูใช้น้องแช่ไปเบิ่งอยู่ฮะเป็นจังไดเนาะ
นี่
ฮะ <laughs>
อ่าเขาไปได้โยงใจ
เริ่มฮ้อนเลยได้บัดนี้เนาะ
เออ
อากาศนี่ฮ้อนแฮงเลยได้นี่
มันไม่ล่ะนึกฮะ คือมาขาดมันเดินเบ็ดบามันล่ะ
โดย
แต่เอาหน่อยเจนเถอะ
ซ้ำกันนายมาจุก
ระวังแต่นี่แหละ ผู้น้อยนี่แหละดื้อช้ำเนาะ ระวังละโคมเด้อหาเด้อ
เออ
ทางอัน น้องแชนี่กับทางน้องจงนี่มันบ่ได้เป็นญาติพี่น้องกันบ่
พี่น้อง
เป็นพี่น้อง
เออ
โอ้ทางใดน้อง ทางป้า
พี่น้อง แม่ แม่นี้กับแม่เฮา
อ๋อแม่เจ้ากับทางแม่น้องจง
เออพี่น้อง
เป็นพี่น้องเนาะ
โอ้ย
ลูกพี่ลูกน้อง ทางน้องจงนี่เป็น หลานบ่
โอ้ยลา
แม่นบ่ล่ะ เป็นหลานพี่น้องเอ้ย เป็นจังได๋น่ะตุ้ม นั่นบ่คือควันกุ้มๆแท้นี่
ตัวก็เงียบใช่ ตัวเต้ายังเกาโตไม่ได้ยังแต่ป้าลูกเลยป้า
อ่าน
ป้าลูกช่วยป้า
เออ
ป้าก็
ถ้าเออเนอะเจ๋งค่ะ
จะไหวเดี๋ยวไตอัน
ดื้อช้ำเนาะบ่น่ะเนาะ
หนึ่ง
บอกเราเลยหาเด้อ
เออ
กระดูกยังอ่อนอยู่คนน้อย ถึงเจ็บได้ อืม
ป้าเขาลูกนะก็ใต้ไม่เอาเจนป้าก็ป้ายังตะไหมให้มันเยี่ยมไหม
อืม
อยากชิคเก้นนั่นตาย
ป้าก็
เนาะ
ป้าก็ลูกนะ
เป็นนี่ได้น้องแช
เออ
มาเห็นแบบนี้คือเห็นภาพย้อนอดีตเลยเนาะ
เออ เออ
ตะกี้เจ้าคลอดทั้งน้องชาเนี่ยอยู่ใช้ใช่
อยู่แผ่นมา
อ๋อได้อยู่ห้องหมอบ่
เลย
เออ
ผมจะรอ
ได้อยู่ห้องหมอเนาะ บ่ได้อยู่แบบธรรมชาติคือทั้งแม่น้องจงเนาะ
เลย เลย
ว่าลูกปะเลยปะฮะ
โอ้ถือว่าเรียบง่ายอันอีกคนละอย่างเนาะ
เออ เออ
บ่แม่นอยากนั่นอีกแล้วบ่อยากนุ่มบ่
แม่น่ะอัน
บุกุตะบันเอามาจานาเวเจนเจนนาเว
เปิดวันปวดเอาก็ว่า เออ
ขวหันว่าดาว
อืม ใช้อันใดก่อนเนาะ ฮ้อนซั่นบ่
ฮ้อน
อืม เนาะ เอาอันใดเนาะบัดนี้ก็ เกิดมาแล้วก็เบิ่งเลี้ยงเพิ่นแหละบัดนี้เนาะ
เลย
สิลำบากแน่ก็ปีสองปี ใหญ่ช่ำทางน้องชานี่ก็ใครแน่บัดนี้เนาะ
เลย
สิสะดวกสบายขึ้นไปตามระดับขั้นตอน
ก็เยอะนะกันหัก แล้วอากลึกยัง
<laughs>
อย่าหัก
เนาะถือว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องเนาะ ก็ดีคือกันได้มาเยี่ยมมายาม เมืองแยงกัน เออ เป็นนี่ได้บาดนี่ อุ้มได้บ่น้องชัย
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
อุ้มได้อยู่บ่
ได้
<laughs> เออยัง
ก็งอเลย
เพิ่นยัง
ก็จะก็อันว่าดาวเนอะ
จำออนชาอยู่
ขนาดดาวตอนจานเนาะตอนเนาะเนาะอยู่พี่จอ
กันเนาะแต่ละ
ผิวพรรณเราก็ใสเนาะ
เออ
คนน้อยนะเนาะนะ
เออ
โอ้โห
อันไอ้ก็เอาเด้
ใช้ลองอุ้มไปอยู่หาเราห้องนะเอ้ยเนาะ
รู้ทาง
เอาเนาะลืมตามองโลกเลย
มีเงียบมากเตือดเลยมันเงียบ
เออหน้ากระแดงเนาะ
อืมกะ
ไปสดานในนอกเงือกตาเงือกหักตังรวกเนอะ
เออ
เงือกตา
โธ่ บัดนี้สิป้อนข้าวเลยบ่เอ่ย
<laughs> บ่ยังไม่ได้ยำเขา
บ่อนจักมื้อสิป้อนข้าวบัดนี้นะ
ก็ป้อนเด้อมาไม่ได้ยำข้าว
ฮะ สิอันป้อนมื้อนี้เลยบ่
ป้อน ป้อนมื้อนี้มาไม่ได้ยำ
ตอนนี้ไม่ได้ยำเขา
ย่ำเนาะย่ำแล้วก็เอาใส่หม้อนี่บ่
โดย
ใส่หม้อนี้
โดย
บ่ได้ห่อใส่ใบไม้ใบตอกบ่
บ่
ใส่นี่
ย่ำแล้วก็ใส่หม้อนี่เลยเนาะ
โดย
โดย
อย่ามาคุยตัวแล้วเรือ หอยมาเนาะ
โดย เป็นผ้าเป็นแพรเนาะเป็นผ้าแพร สิอยู่นี่5 มื้อซั่นบ่เจ้าบ่น่ะ
โดย
เอาละบัดนี้ลูกสาว
ไอ้ก็
ก็ไว้
<laughs> ยากได้หะเนาะปากเราเนาะ ปากยากได้หะหม่ำหม่ำหม่ำอยู่
ก็เช้ามันหมู่
ทางจะก้ม
มาจงเงินนั่นนั่นถึงเช้านั่นนั่น
เอา
แล้วก็อาชงอายก็เจือดคิดแล้วอ่ะ
ให้อีกเลย <laughs>
เอาบ่มาเนาะดาวไปจง
อืม
อยู่ไป
เนาะจ้า
จูปาก
ตาจ้างเบาไอ้บ่ปรา
จะเบาเอาแต่
อืม
lại sẽ bảo bê cháu không bê cháu này để đâyเลยđể bảo tôi tôiอะไรtôi bao
ใช้อันน้ำในได้ใส่ล่ะน้องอันจงไปตักอยู่ใส่
กลับมาโรงเรียนนี่นะ
อ๋ออยู่โรงเรียนนี่บ่
เออ
อาบจักเทื่อบัดนี้น้ำ
สองสามเทื่อ
ต่อมื้อบ่ มื้อนี้อาบจักเทื่อแล้วมื้อนี้เอ้ย
ยังทันอาบเลย
โอ
ยัง้ต้มใบไม้
ยังต้มอยู่เนาะ
โด
พุ่นน่ะ อ้าวห้องละบาดนี่ <laughs>
ภาษาให้แต่เก่าเนี่ยน่ะเรียง
เออ
ยำ là khi là chai hát
กินเนาะ
Là làm chăng bừng bừng bậy rồi bài tôi mua mấy gan.
เป็นจั่งใดบาดนี้เพิ่นเว้ากันแบบใดนี่เนาะ ถึงเจ้าเว้ากันหยังกินนี่นะ
à.
แปลให้เว้าแปลให้ฟังหน่อยครับเป็นแปลหยังกินนี่นะ
อ้าวไปจงมือกระดังกูดัง
แปลว่านี่ได้ก็ดู
เขาว่าเธอน้อยว่าเป็นไอคือกัน น้องสา
อ๋อ โดยๆเว้าแล้วก็ต้องแปลให้ฟังเด้บ่ฮู้เด้บ่เสียงนี่ <laughs> ทางพี่น้องเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันเด้นี่ <laughs> เออนี่เนาะ อืม อ่า
Là đâu đâu là
อึ๊บทางแม่นี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ชาเอาไว้นี่ไหม
Cha nó mình cha
ใช้แนวอยู่แนวกิน
กินแล้ว
แม่ป้าอ่านบอย
กินเกลือ
กินเกลือ อ๋อ
บ่มีอาหารกิน
เกลือนี่ก็บูดแล้วอยู่รถบ่เชียงนี่ก็ยังอยู่เกลือนี่ <coughs> น้องโจงว่าบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว <laughs> เพราะว่ามีหลายอยู่ดอกเกลือเนาะ อันนี้มีหลายถุงอยู่นั่นก็ให้
เออ
2-3 ถุงก็ทั้งทีมงานนำ กินเกลือครับ กับบ่แน่ได้ตั้งเทื่อผัวไปหาอยู่หากินเนาะไปตัดกล้วยมาก็แนวกินแนวยากก็อาจจะมีเนาะ
เออ
ทางบ่เชียงก็ บ่ได้ออกไป ข้างนอกพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าสิได้มาบอกทางเพิ่นนำลาก่อนนี่แหละ เนาะ
ช่วง
โอ้ย
คือเอล
ฝนสิตกบ่จักอันนี้บ่คือครึ้มแท้นี่ ตกเรียบร้อยได้นี่เฮือนชุมเจ้านี่
นกบ้าง่าย
น่ะ
เป็น
น่ะ
แล้วเอานกอันชักจุกไป
คือป่าจืดๆเอาไอ้จืดๆ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ
จำจุกไปป่า
กูไปป่าแล้วก็ไป ขอดาวไหนไหนนะเต่ยเต่ยเต่ย
แม่มาเป็นบอกเอาไปซ้ำไปดา
โอ้ยอ่ะ แต่ว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางน้องแชร์ก็ฮ้อนเนาะ เช็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตนบาดนี้ป๊าโธ่ เฮ็ดจังไดบาดนี้
ช่วยลูกแต่เราเย็นนะ
น่ะ
ไม่รู้แต่เราเย็นนะ
เฮาก็รู้
บอกกันลูกช่วยได้บางอย่างก็ได้
อันเอาพระอาย กิก่อนเปรียดไงสิก็อันจ้าสังก็ดูมันไอ้พระ
ลูกต้องว่า
เว้าหยังบาดนี้ก็แปลให้ข้อยฟังแม่คือหยัง
เอาไปจัง
ฮะ
เอาว่ามันแล่นเบายาว มันแล่นเบายาวให้เอาให้เงินมันบ่เอา มันว่า
อ๋อ
เอาแต่ตัวเอง
เจ้าขุดกล้วยหั่นบ่
เออ
บ่ยาวเอาเงินให้เจ้าบ่เอาเจ้าแล่นหนี
เออ
โอ้
เออ
<laughs> เออ เอาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นสิได้
ลูกสาวเนอะเจ้าใจ
เนาะแล้วก็อัน คนอยู่พี่เวลาเพิ่นคลอดลูกนี่ นั่งพับเพียบบ่หรือว่านั่งขับตะหมาด
นั่งตั้งเอา
ฮะ
นั่งตั้งเอา
นั่งไปคือเจ้านั่งไว้ซิบ่ลูก
บ่แม่น
นั่งแบบนี้
นั่งย่อใช่บ่
ก็กระหักเอ้ย
ใช้แบบใด แน่ไออีกเลยอุ้ยเนาะ เอา
อายุ
นั่งย่อใช่บ่น้องแซ
อืม
แต่ว่า นี่เรานั่งแบบพับเพียบแบบนี้นี่คือแบบนี้เนาะ
เดี๋ยว
เพิ่นฮ้องว่านั่งย่อ
ปังตอกไป
นั่งพับเพียบแต่ว่าเป็นผู้หญิงนี่นั่งพับเพียบมันก็ดีสุดหรือว่านั่งเหยียดแข้งเอาเด้อ นั่งเหยียดแข้งเอาเวลานั่งแล้วก็เหยียดแข้งไป
เออ
ความมันสิทำให้แผลนี่ หายไว ถ้านั่งที่ธรรมาสก็มันจักแนวใดมันสินานเซานะ นั่งแบบนี้แหละ เด้อ
<laughs>
<laughs> เออ
มา
มันยังสะกล้วยสิไปเฮ็ดหยังอันนี้เนาะ
สิไปให้บ้าว
ฮะ
สิไปให้น้าบ้าว
โอ้ยมาฝากนะว่าวซั่นบ่
โดย
อ้าวเนาะ โดยผู้ให้อีกแล้ว
บ่บุญบ่บุญวีหนึ่งบ่บุญปันปาวีหนึ่ง เอาคูละวี
คนละวีเนาะเป็นกล้วยอยู่เฮือนเจ้านี่บ่
โดย โดย อยู่พุ่นกับกล้วยเฮามันยังบ่ทันแก่
แล้วเอาตัวแก่นี่แล่นมาเนาะ
โดย
เพิ่นฮ้องกล้วยหยังอันนี้ลูกอยู่พี่นะ
พริลูน
กล้วยคือ
ฮะ
กล้วยนี่บา
กล้วยแซ่บ
เบาโอเค
เบายาวเอา
อันบ่ยาวนำเจ้าอันบ่เพิ่นฮ้องชื่อกล้วย
บ่ยาว
พริลูน
กล้วย กล้วยรุ่น
กล้วยรุ่น กล้วยสุกเขียวนะเนาะ
โดย
เลย
อยู่บ้านเพิ่นฮ้องกล้วยสุกเขียว หมากเดียวนี่ก็กินอิ่มได้นี่เนาะหมากใหญ่ครับ
เลย
ยิงเปลี่ยนเลยคือไปมันอันตรายยาว
เจ้ามันเป็นนี่ลังมันเป็นในนี่เบิดเลย
คันชุกแล้วแบบนี้เลยกล้วยนี่
โดย
คันบ่ได้ชุกบ่ได้ แบบนี้
เอาบัดนี้เนาะอันนี้เนี่ยเกลือเนาะ
โดย
เกลือแล้วก็จี้ปั้นข้าวเนาะ
โดย เฮาละทั้งแบบนี้เฮากิน
กินแบบนี้บ่ตอนเจ้ากินนั่นกะ
โดย แบบนี้
แบบเดียวกันเนาะ
โดย
ข้าวบายเกลือ
โดย เจอตัวเลียดอะไรเลย
หวยชิงไข่
โอ้
กินหวยชิง
ตำหัวสิงไข่
โดย
กับอันข่าเนาะ
โดย แบบนี้เราคนเราถึงบ่ได้กินอย่างบ่ได้ไปหาผักบ่ได้กิน
ກິນອາຫານນີ້ບໍ່ມີເງິນຊື້.
ໂດຍ ໂດຍ ຖ້າກິນອາຫານຜິດນີ້ກໍຜິດກຳຄືກັນບໍ່ຢູ່ພີ້ກະ?
ບໍ່ໄດ້ຜິດ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຫຍັງ.
ແມ່ນວ່າເວລາຄອດລູກນີ້ຜິດກຳຜິດຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ ແບບກ່ຽວກັບ
ບໍ່ ຄັນໄດ້ເງິນແລ້ວຊື້ຊີ້ນລະໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຜິດ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີຫຍັງຊື້ ບໍ່ມີ
ໂດຍ ໂດຍ ຄືກໍບໍ່ໄດ້ຜິດເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຜິດ. ຢາກຊື້ ບໍ່ມີເງິນຊື້ <laughs> ຈະກິນເກືອນີ້
ກິນເກືອເນາະ. ເກືອຕຳໝາກພິກໝາກພາຍໄປຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໝາກເຜັດ
ໝາກເຜັດນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ ມັນ
ໂອ້
ກິນແຕ່ເກືອນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແປ້ງນົວກໍບໍ່ໄດ້ກິນ.
ເອົາ ຊາບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິໄດ້ເວລາໄດ້ແລ້ວບາດນີ້ເນາະ ມັນໝົນເຕົ້າເລີຍ. ມີແຕ່ວ່ານີ້ແຫຼະ ເອົາ ທາງບໍ່ຊຽງບໍ່ໄດ້ຊື້ຫຍັງມາຝາກມາຕ້ອນເລີຍ ມີແຕ່ຊິມອບເງິນເປັນເງິນສົດແຫຼະ ເປັນເງິນສ່ວນຕົວນີ້ແຫຼະເດີ. ໃຫ້ທາງນ້ອງຈົງ ມອບໃຫ້ທາງແມ່ນີ້ໄປຊື້ແນວຢາກແນວກິນ ຊື້ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ເດີນ້ອງເດີ. ເປັນເງິນຈຳນວນ 100,000 ກີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ນ້ອງເຊ ຮັບເອົາບໍ່ຊຽງ ແລ້ວກໍສົ່ງຕໍ່ໃຫ້ແດ່ເດີ. ໂດຍ ເອົານ້ອງ
ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຜູ້ແລະມອບໃຫ້ທາງອັນຜູ້ເປັນແມ່ຫັ້ນກໍໄດ້ຜູ້. ໂດຍ ເອົາເດີ ນີ້ເດີ. ຜູກແຂນຫຼານນ້ອຍເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ໂດຍ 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 ເອົາຫັ້ນແຫຼະ ຜູກແຂນຫຼານນ້ອຍ ຊື້ຫຍັງກໍຊື້ໂລດເດີ.
ໂດຍ
ມາກິນບຳລຸງເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ບຳລຸງຮ່າງກາຍນີ້ ກິນແນວຢາກເນາະ. ໄປຊະເນາະ ເດີນທາງບາດນີ້. ເມືອກ່ອນໄດ໋ບາດນີ້ເດີ ຮອບໜ້າຮອບໃນພຸ້ນລະຈັ່ງວ່າກັນບາດນີ້ເດີ.
ເມືອດີເດີ.
ໂດຍ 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 ເອົາ ທາງນ້ອງຈົງເນາະ. ໄປຊະເນາະ ເອີຍ ສະບາຍດີເດີ ທາງໜ້າເດີ ທາງໃນນັ້ນເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປຊະເນາະ ນ້ອງແຊເຮົາບາດນີ້ ເຮືອນ ເອົາກ້ວຍເນາະ. <laughs> ຢູ່ຮົ່ມກົກຂາມເນາະນີ້. ປາໂທ້ ໄປເນາະ. ໄມ້ນີ້ກໍງາມເນາະ ເຮັດເຮືອນນີ້ຄັກເດ້ນີ້ ແຂງເນາະ.
ໄມ້ຢາງບົງ.
ໄມ້ຢາງບົງບໍ່?
ໂດຍ ຢາກເຮັດເຮືອນ ບໍ່ມີເງິນຊື້ສັກສີ.
ເຮືອນໃຜ?
ນີ້
ລາວຊິເຮັດເຮືອນຫຼັງໃໝ່ຊັ້ນບໍ່?
ຢາກເຮັດເຮືອນໃໝ່ ບໍ່ມີສັກສີ.
ບໍ່ມີສັງກະສີ ແຕ່ວ່າໄມ້ນີ້ມີແລ້ວນີ້ເນາະ. ໄມ້ຢາງບົງນີ້ ໂອ້ ແຂງຄັກເນາະນ້ອງເນາະ.
ຢູ່ໃສລົດເຈົ້າ?
ຢູ່ໃນພຸ້ນນ້ອງ.
เนาะ นี่แหละเนาะมีแต่กล้วยมีแต่ของฝากของต้อน
น้ำไม้นี่หยังน้ำไม้ไผ่นี่
ของไผอันนั้นน่ะ ทำไมต้มบ่
เออน้ำไม้ต้ม
จักของบ่บุญบ่จัก ของบ่บุญสารวันบ่จัก
<laughs>
อาจจะแม่นพี่น้อง เอ้าอย่าหรอกบ่เป็นหยังดอกเนาะ เอาอีกบ่เกลือเนาะ
บ่พอแล้ว
ฮะ
ยัง
เกลือได้
เออ
มีหลายถุงอยู่พี่น้องเอ้ย เอาซะเดี๋ยวจังว่ากันรอบหน้ารอบในเนาะ
เออ
เอามีแต่ว่าบ่เชียงเดินทางก่อนเด้อน้องเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
โดยเอ้าขอมกขอบใจละลายเด้อน้องเด้อ
โดยสวัสดีขอบใจเด้อ
โดย พากันเดินทางกลับบ้านก่อนบัดนี้เด้อ
เมื่อ เมื่อสวยมาเด้อ
โดย เอาสบายดีทั้งพี่น้องนะ
เมื่อชุกดีเด้อ เออ
อ้าวโอเคเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะบ่เชียงขอไม้แน่บัดนี้เนาะไปพุ่นละตั้งเทื่ออันทางบ่บุญเพิ่นหาอีกเทื่อนึง เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะบ่เชียงขอตัวเดินทาง ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กับพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามถามข่าวอัปเดต ก่อนจะเดินทางเนาะมาแสดงความยินดีผูกคอต่อแขนในทาง น้องน้อยของทางน้องจงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ว่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเข้ามาหับมาชมเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยในหน้าที่การงานเบิดสุขุสุคนพบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ